สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องNEI THIKA Channel นะคะ วันนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิทายซิเราจะไปไหน ซึ่งน่าจะรู้กันแล้วตั้งแต่ต้นคลิป เรากำลังจะเดินทางไปประเทศแคนาดากันจ้า ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 23 เราจะไปถึงแคนาดาวันที่ 24 และหลังจากนั้นวันที่ 25 ก็เป็นวันคริสต์มาสพอดีแต่ดันมีโอไมครอนค่ะทุกคน คริสต์มาส market นู่นนี่นั่นของเราก็คือ อาจจะเป็นเพียงแค่ฝันไปค่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยเราก็ได้ไปแล้ว ในที่สุดฉันที่พยายามมาเนิ่นนาน ก็ประสบความสำเร็จนะคะ เราได้ไปแล้วค่ะทุกคน ส่วนจุดประสงค์ที่แท้จริงของการเดินทางครั้งนี้นะคะ คือการไปเรียนต่อค่ะ ไปเรียนต่อทั้งด้านภาษาแล้วก็ diploma ด้วยนะทุกคน หลังจากคลิปนี้นะคะเราก็จะพยายามทำคลิปเกี่ยวกับประเทศแคนาดาเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยที่เราเรียน แล้วก็คอร์สที่เราเรียน แล้วก็พวกท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ ให้ทุกคนได้ดูกันนะ ก็ติดตามกันไว้นะ ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ทริปนี้จะเป็นยังไง ซึ่งเราก็ไม่อาจรู้ได้เลย ก็คือถ้ามันมีบรรยากาศคริสต์มาสเราจะถ่ายให้ดูนะคะ แต่ว่าถ้ามันไม่มีเราก็จะข้ามไปตอนเปิดเรียนเลยนะ โอเคปะแล้วก็ไปติดตามกันดูนะว่ามันจะเป็นยังไง ไปกันเลยจ้า ทุกคนตอนนี้เราถึงแคนาดาแล้วนะจ๊ะ เป็นการนั่งเครื่องที่ยาวนานยาวนานมากจริงๆ นี่เราก็กำลังจะเดินไปเข้าแบบตรวจคนเข้าเมืองนะ เราไม่รู้ว่าจะรอนานไหมนะคะ ก็แต่ว่าอาจจะถ่ายไม่ได้ ก็เจอกันเมื่อตอนที่เข้าที่พักเลยแล้วกันเนาะ โอเค บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็ถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมนอนมากๆแล้ว ที่จริงอ่ะ วันนี้มันเป็นวันคริสต์มาสอีฟใช่ปะบ้านที่เรามาพักมันเป็น Airbnb แล้วข้างล่างเขาก็มีแบบจัดปาร์ตี้คริสต์มาสนู่นนี่นั่นกันอะไรเงี้ย แต่ว่าเราอ่ะไม่ไหวแล้ว คือเราอยากจะแบบนอนเฉยๆเลยตอนเนี้ย คือแบบง่วงมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปนอนก่อนแล้วก็เจอกันในวันพรุ่งนี้เลยนะคะ ซึ่งวันพรุ่งนี้เรามีนัดกับเพื่อนนะเป็นน้องคนหนึ่งที่รู้จักกันทาง IG ซึ่งก็ไม่รู้ว่านางจะมาเมื่อไหร่ กี่โมง ไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีแผนอะไรเลย ก็ไปดูกันนะคะว่าพรุ่งนี้เราจะไปทำอะไรกันบ้าง บาย ฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้ะทุกคน สวัสดีตอนเที่ยงค่ะทุกคนวันนี้เช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังรอน้องพลอยอยู่นะ น้องพลอยกำลังมาหาเราที่ไชน่าทาวน์จ้ะ เอาจริงทุกคนอากาศมันอุ่นขึ้นแล้วว่าเราก็อุตส่าห์เตรียมมาหนาวหิมะตกเวอร์ แต่อันนี้ก็คือหิมะละลายหมดแล้วจ้า เจ๊งอะอยากเห็นหิมะสรุปคือไม่ได้เห็นเลยจ้ะ แล้วคืออะไรรู้ไหมเป็นการวางแผนที่ผิดพลาด คือเราเข้าใจว่าวันคริสต์มาสอ่ะ ก็คือเขาจะ แบบ เปิดร้านมีตกแต่งนู่นนี่นั่นใช่ปะแต่ปรากฏว่า มันเป็นวันหยุดค่ะทุกคนมันเป็นวันหยุดเทศกาลน่ะ ก็เลย น่าจะไม่มีอะไรเปิด เดี๋ยวเราจะลองไปเดินดูตามถนนกันนะคะ ว่าถ้ามีอะไรเปิดเราก็จะ กิน แต่ถ้าไม่มี เราก็จะไม่ได้กินอะไรเลยนะทุกคนเศร้า สงสัยจะต้องพึ่ง บะหมี่กึ่งที่พกมานะคะ ไปหาน้องพลอยกันจ้า พลอยมาแล้วจ้า โอ้ยกว่าจะได้กิน <laughs> เป็นการสั่งชานมที่ยากที่สุดในชีวิต
อืมค่ะ
ในเขาไม่รับการ์ดก็เลยต้องสั่งใน Uber Eats แล้วคืออะไร เขาไปร้านใหม่ Uber Eats ไม่มีหมุด <laughs> หาไม่เจอ อ่ะ ไม่เป็นไร ได้กินแล้ว
กินนะคะ
ได้กินแล้ว
อันนี้ของแบบ
กินได้ทั้งสองอันเลย
โอเค
เออ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ อะไรนะ
สตรอเบอรี่โปโปโยยาคูนะคะ
เอ้ยนี่ไง ปีโป้ เออโปโป้สตรอเบอรี่โปโป้โยเกิร์ต อันนี้อีกอันเป็น taro ball grass jelly milk tea อยากกินนะ มาแคนาดายังไงให้รู้สึกเหมือนอยู่ไต้หวัน งงมากเลยว่ะอะไรวะ อ่ะ เป็นยังไงคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยแล้วคะทำไมทำหน้าเหมือนไม่อร่อยเลยคะ
นี่มันอร่อยอร่อยมาก
จริงเหรอ โอเค เขาว่าอร่อยนะ เราขอชิมได้ปะ เฮ้ย อร่อยนะ เฮ้ย อร่อยว่าไป ชอบ
มันเป็นสตรอเบอรี่จริง
มันเป็นสตรอเบอรี่แบบสดแบบตำๆอ่ะ แต่ไม่ได้อีมุกอีอะไรเลยนะ
ๆอืม
อยู่ตรงไหนเหรอ
ก็ได้สตรอเบอรี่ไงไม่ได้หมกเอ้ยได้อยู่นี่มันต้องเป็น
ไม่ มันได้ ปีโป้ไง โปโป้
เออ หรือมันเป็นชื่อเฉยๆวะ
ไหนวะ นี่ปะขาว
maybe หรือไม่ก็น้ำแข็ง
ขาวๆนี่ไง ไม่ ไม่เฮ้ยนี่ไงมันลอยลอยอ๋อเออ อยู่ในนี้นะคะแต่ยังไม่ได้กิน
แต่เมื่อกี้ยังไม่ได้กินเลยนะ
เหมือนกันไม่ได้เหมือนกันดูสองรอบแล้วก็ไม่ได้
นี่นะคะที่ออเดอร์หวานไม่ได้นะคะ
อ่ะ
เราจะมาดูกันว่ามันหวานมากไหม
ใช่ อันนี้เขาบอก เขาแบบห้ามลดน้ำตาล เพราะว่าเขาบอกว่าต้องหวานร้อยเท่านั้น
หวานหวานน้อยไม่กิน
หวานน้อยไม่กินต้องร้อย
เกรซกินไม่ได้นะคะ
เศร้าอ่ะ อุ๊ย จบพี่ อุ้ยโอ้โอ้ได้แล้ว เราจะมาดูว่ามันหวานขนาดไหนนะลูก ข้างล่าง เอาจริงๆมันงงมากตอนแรกอะเข้าใจว่ามันจะมีแค่ไข่มุกเผือกกับ ชานม แต่อันนี้คือเหมือนมันมี
มันมีทุกอย่างเลย
<laughs> เหมือนมันจะมีแบบ เขาเรียกอะไรนะข้าวฟ่างข้าวอะไรอย่างนี้ด้วยอะ
ข้าวโพด
เออ
โอ้โหกูต้องเดินไปขึ้นรถกิโลหนึ่งเหรอ ขอร้องเถอะ
อุ๊ยไข่มุกอร่อยมาก แต่หวานมากเลยตอนเนี้ย ไหนบอกว่าไม่ค่อยหวานไง เธอโกหกเราทำไมอะ หวานอะ อุ้ยแต่อร่อย แต่มันมีเหมือนถั่วด้วยอะ
มี
แต่มัน มีเหมือนถั่วมีอะไรอะมีความรู้สึกเหมือนแบบ
ไม่ใช่เหมือนมีหรอก
กินแบบ traditional milk tea อะแก จะกินเนื้อย่างฉลองคริสต์มาสตรงเนี้ยเหมือนฮงแดปะ ตอนนี้เราก็ส่งน้องพลอยไปขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะก็คือ น้องพลอยมีธุระต่อเนาะเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้รู้สึกแบบแอบหิวอะ ปะ เมื่อกี้เราไปกินก๋วยเตี๋ยวมาทุกคนอร่อยมาก รสชาติเหมือนฉงชิ่งเวอร์อะไรเวอร์ แต่แบบ ตอนแรกอะเขาบอกว่า เออ แบบเขารับแต่เงินสดเท่านั้น ซึ่งเราอะไม่มีเรามีแต่การ์ดใช่ปะเขาบอกว่าเออถ้าจะใช้การ์ดอะต้อง20 ดอลขึ้นไป แต่คือเราอะกินไปแค่แบบ14 ดอลอะทุกคน มันก็เลยแบบ เออ ตอนแรกแบบเฮ้ยทำไงดีวะ เอ้าสรุปเขาก็ให้เราจ่ายการ์ดเฉยเลยทุกคน ก็กลายเป็นแบบเออใช้การ์ดได้เฉยเลยแล้วก็ แต่ total ทั้งหมดรวมทิปด้วยนะคะ ก็เสียไปทั้งหมด 16 ดอลค่ะ อร่อย ตอนนี้เราก็กำลังเดินกลับที่พักนะคะ เพราะว่าฝนตก เออ เป็นไงล่ะ ด้วยความเนอะเนาะ หิมะไม่มีไม่พอฝนตกอีกแม่ หิมะตกแล้ว